สวัสดีครับผมนายณัฐพัฒน์ทองดีเลขที่2ครับ
สวัสดีครับผมณัฐพงษ์เลิศพุทธิวงศ์เลขที่8ครับ
สวัสดีครับผมนายบุริมาบุริเอียดเลขที่13ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวนันตยาสมโพธิพิสุทธิ์เลขที่32ค่ะ
โดยอุปกรณ์จะประกอบไปด้วยกรรไกรนะครับ ใช้สำหรับตัดส่วนต่างๆของปลาหมึกนะครับ และ forceps ใช้สำหรับการคีบชิ้นส่วนต่างๆ มาดูให้ชัดเจนครับ โอเคครับ ผมก็จะมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้เสียงในวันนี้นะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการผ่าปลาหมึกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนับหนวดปลาหมึกนะครับ โดยจะหงายด้าน dorsal ขึ้นมานะครับ และนับจากคู่กลางลงไปนะครับ จะได้ทั้งหมด 5 คู่หรือ 10 เส้นนะครับ นี่นะครับโหเพื่อนผมก็กำลังนับอย่างตั้งใจเลยนะครับเนี่ย และขั้นตอนที่2นะครับ ก็จะเป็นการเอาฟันของหมึกออกนะครับ โดยใช้ที่คีบดึงออกมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการดึงนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ จะเป็นการ ผ่าในส่วนของ ventral นะครับ ออกมาเพื่อดูองค์ประกอบด้านในนะครับของตัวหมึกนะครับ โดยหมึกที่พวกเราผ่านะครับ จะเป็นเพศผู้นะครับ เพศผู้นะครับ โดยสังเกตจากส่วนประกอบร่างส่วนประกอบด้านในดังนี้นะครับ และส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่านี่คือปลาหมึกเพศผู้นะครับ ก็คือ spermatophoric organ นะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือ penis นะครับ sperm duct ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของปลาหมึกเพศผู้อย่างมากครับ ครับผมต่อมาก็จะเป็นบรรยากาศการผ่าไก่ของกลุ่มพวกเรานะครับ โดยพวกเราจะเริ่ม ตัดในส่วนของหนังออกนะครับ แล้ว ทำการเปิดเข้าไปเพื่อหาอวัยวะนะครับ โดยในรูปที่เห็นนะครับ จะสีแดงจะเป็น ovary นะครับ ซึ่งเป็น ไข่ของไก่เพศเมียนะครับ โดยผ่าไปสักพักนะครับ พวกเราก็จะ นำในส่วนของระบบสืบพันธุ์ของไก่เพศเมียออกมานะครับ และทำการ ตัดแต่งให้สวยงามนะครับ ครับ โดยส่วนต่างๆของ ระบบสืบพันธุ์นะครับ ดูตามรูปนะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก ovary นะครับ หลังจากนั้นก็ มาในส่วนของ infundibulum นะครับ โดยหน้าที่หลักคือรับไข่แดง จากรังไข่ไม่ให้หลุดไปในช่องท้องนะครับ เป็นจุดที่อสุจิเข้ามาผสมกับไข่แดงนะครับ แล้วเกิดการปฏิสนธิ ตัวอ่อนจะเริ่มพัฒนาในช่วงนี้นะครับ แล้วยังช่วยส่งไข่แดงไปสู่ส่วนถัดไปนะครับ นั่นก็คือส่วนของ magnum นะครับ หน้าที่ของ magnum นะครับ คือการสร้างและหลั่งไข่ขาวเพื่อมาห่อหุ้มไข่แดงนะครับ ช่วยป้องกันไข่แดงและตัวอ่อนนะครับ ครับ ในส่วนถัดมานะครับ คือส่วนของ isthmus นะครับ โดยหน้าที่นะครับ จะกำหนดรูปร่างของไข่ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ และเตรียมไข่สำหรับการเข้าสู่ ช่องของมดลูกนะครับ ส่วนที่ 4 นะครับ uterus นะครับ หน้าที่คือการสร้างให้เปลือกไข่แข็งแรงนะครับ จากแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ส่วนถัดมานะครับคือส่วนของเวจิน่านะครับ หน้าที่คือเก็บอสุจิในถุงเก็บอสุจินะครับ เพื่อใช้ผสมไข่ในรอบถัดไปครับ ส่งไข่ออกสู่ภายนอกนะครับ โดยอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อนะครับ และยังช่วยป้องกันไม่ให้ไข่ไหลย้อนกลับไปในท่อนำไข่นะครับ และส่วนสุดท้ายในรูปนะครับ คือส่วนของเว้นนะครับ เว้นจะเป็นช่องเปิดออกสู่ภายนอกนะครับ เป็นทางออกของไข่นะครับ และเป็นทางออกของอุจจาระและปัสสาวะนะครับ และยังใช้ในการผสมพันธุ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ